ทีนี้เราจะมานั่งแดกนนนี่บ้างเพราะเมื่อกี้นนนี่ขี่53ได้แดกเราเฮ้ยเตรียมตัวให้ดี
ขี่คันไหนก็โดน
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวขอเหลี่ยมอีกทีนึงเราแบบไหลยาวๆดิ
อะไรก็ไม่ได้จริงๆสามข้อ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเมคือครับ นี่เราจะมาลองขี่ไอ้53พี่วิลลี่นะครับน้องพายุเย็ดเคเมื่อกี้ลองแคมไปแล้วทีนี้เราจะมานั่งแดกนนนี่บ้างเพราะเมื่อกี้นนนี่ขี่53ได้แดกเราเอาโอเคไหมพี่
โอเคครับ
<laughs> คำนี้แม่งใช้ได้จริงเลยเฮ้ยเตรียมตัวให้ดี
ขี่คันไหนก็โดน
เดี๋ยวรู้เราโดนเรามันต้องโดนผมบ้างเฮ้ยถุงมือหาย เฮ้ยจะเป็นยังไงครับผมอยากลองตั้งนานละเขาทำกัน53ทำกันเอง53ทำเองนะ โอ้แต่คัดผมโอ้โหมันแข็งจังวะ <laughs> มันคัดมันแข็งแข็งวะเฮ้ยดูดิมันไปผมไม่ได้บิดเลย โอ้ย ไอ้แค่ไม่วูบด้วยไม่มีน้ำมันหนาน้ำมันบางด้วยตำรวจอะไรเนี่ยอ่ะลองดูครับตรงนี้ทางตรงพอดีมีให้เราเล่น เดี๋ยวเราสกินวันนี้ ขี่สบายครับแต่ไม่รู้ความแรง ลองดูเดี๋ยวพอถึงตอนนี้เดี๋ยวผมสะกิดเลย สะกิดเกียร์2นะเตรียมตัว3 2 1เราทำเป็นมือก่อน คือแบบดีมากนะสุดยอดเลยเดี๋ยวผมทำพูดเพลินๆกันเราจะเหลี่ยมนั่นนี่ เฮ้ยหน้าเปล่าอะ โอ้ยอยากว่าแรงอ่ะ โอ้ยโดนว่ะ ไม่ไหว น้ำหนักแม่งสุดยอดว่ะ โอ้ยพ้นไอ้เหี้ย แม่งไม่อยู่ไอ้เหี้ย ยังชอบเลยน้ำหนักมันต่างกันเยอะเลยนะแบบมีผลด้วยอ่ะขนาดพี่ขี่53แล้วนะไอ้ห่าสุดยอดยังชอบเลย
โดนแดกโดนแดก
เดี๋ยว ไม่ไหวว่ะ น้ำหนักมีผลเยอะเลย
น้ำหนักที่โดน ยาว
ใช่ นี่ พี่บินขี่ชิวแม่งเราเล่นกันยับเลย พี่ <laughs> บินขี่ชิวจัดโอ้แบบน้ำหนักคือแบบโคตรแบบต่างเลยอ่ะ
แบกโดนนอนแบกไปที
เออโดนนอนด้วยไอ้แม่งแล้วแคม
มือนะครับ
เออสุดยอดเลยโหแม่งจริงๆพี่งงเลยไม่คิดว่าน้ำหนักจะแบบขนาดนี้นี่ขนาด53นะ อ๋อคือพี่เตะเกียร์ไม่นี่ด้วย
เวลาถอดเกียร์ พี่ถอดเกียร์ไม่เป็นไม่เก่งไม่เก่งเอา
ใช่ใช่ แบบต้องรู้รอบด้วยถูกป่ะเออ คือเอาจริงๆมันถ้าแบบคนรู้รอบอาจจะแบบสบายอาจจะตามทันแหละใช่ใช่เออถ้าประสาทสัมผัสดีอ่ะ
ก็ แล้วน้ำหนักด้วย
เออน้ำหนักอนนท์40 37 39ไม่รู้อ่ะผมแม่ง70กว่านู่นโอ้โห
คนละโลกกัน
เออคนละโลกกันเลยอ่ะ เอาตัวเล็กมาขี่ตัวใหญ่อ่ะ มันจัดเลย ดูนะที่ผมขี่กันนะดูทางนะ ไม่มีรถมีแต่พวกผมและมีบ้านคนเนี่ยแบบเว้นห่างแบบ500 เมตรโลนึงมีหลังนึงหรือ300 เมตร200 เมตรเนี่ยนะมีบ้านแล้วสักพักหายแล้วอันนี้เนี่ยแล้วสักพักหายแล้วเห็นนะ ไม่มีบ้านแล้วเห็นนะ มีบ้านคนละ เดี๋ยวดราม่าครับบ้านคนผมไม่เล่นครับบ้านคนครับตรงไหนเล่นได้ผมเล่นตรงไหนเล่นไม่ได้แบบเดือดร้อนด้วยเสี่ยงชีวิตกับคนอื่นอ่ะผมไม่เล่นหรอกเนี่ยพวกเองยังดูเดือดเดือดไงมันก็ต้องอย่างนี้แหละเดือดเดือด เดือดเดือดเลย53 53กับน้ำหนักเดี๋ยวผมลดน้ำหนักอีกต้องลง60ให้ได้8 69ต้องได้ เพราะเมื่อก่อนผมน้ำหนัก60กว่าผอมมาก60กว่า โอ้ยโคตรเดือดเลยนี่สำหรับ53พี่บิลลี่นะครับผมถือว่าผมแบบเอาลองมาขี่ให้ทุกคนดูในช่องพี่เบลล์อิกึแล้วกันเพราะว่าจริงๆถ้าใครอยากดูแบบเป็น story ทำ cam คันนี้ทำ cam ก่อนที่มา53นะครับใครอยากดู story อย่างนั้นนะ ก็ไปดูได้ที่ช่องพี่บิลลี่อิตาโย๊ะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องไว้ให้แล้วกันนะครับอาจจะไม่กลางคลิปว่าท้ายคลิปฝากฟังหน่อยนะครับช่องพี่บิลลี่นะครับ ทุกวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปว่าแบบอยู่แบบสบายเกินอ่ะจริงๆใครจะเบื่อก็ได้นะคือผมสบายอ่ะตัดคลิปเสร็จก็ว่างเหมือนที่ผมเคยบ่นๆไปแต่ผมก็เลยพี่เบลไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็ถ่ายให้พี่เบลนะเพราะว่าดีกว่าเขาจ่ายเงินให้เราแบบทิ้งไปวันๆอ่ะเราก็ต้องทำงานอ่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีแบบผมอาจจะมีเวลาน้อยขึ้นเพราะว่าผมจะไปรับงานตอนเย็นนะช่วงแบบทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มถึงตี 3อะไรเงี้ยมันก็ต้องทำทุกงานอ่ะเดี๋ยวขอเหลี่ยมอีกทีนึงเราแบบไหลยาวๆดิ
อะไรก็ไม่ได้จริงๆ63ก็
เฮ้ยเดินนอนเราต้องยกให้อ่ะกลัวมันเสียหลัก พี่เหลี่ยมก่อนได้เหลี่ยมนิดนึงเว้ยเดี๋ยวบอกแล้วเหลี่ยมนนนี่ก่อนเหลี่ยมก่อนเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมมันบ้าง <laughs> เราตามมันไม่ทันเราต้องเหลี่ยม ไปยกนี่เอ็งไปล่อพี่บินดิเอ็งล่อพี่บินดิ อันนี้มันเข้าเกียร์ง่ายกว่า ดึงยังขึ้นอ่ะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถือว่าผมเล่นกับน้องนันนี่แล้วกันเนาะผมปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าแบตกล้องจะหมดตอนไหนนะครับถือว่าผมพูดไว้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปไว้ใต้ตัดไปไว้ใต้ท้ายคลิป โอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้เบลกือด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าผมมาลอง53ถามว่า feel เป็นยังไงก็ โหเอาเรื่องแต่ว่าน้ำหนักผมมันด้วยน้ำหนักแล้วก็สเตอร์อะไรเงี้ยมันไม่ได้น้ำหนักมันยังไงมันก็ไม่ได้แล้วก็รอบที่ผมขี่แบบไม่รู้เรื่องด้วยนะครับผมมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเอาละครับสวัสดีครับ ไปต่อเลยเดี๋ยวยาวดิถ่ายจนแบตกล้องหมดเอาให้หมดไปเลยเนี่ย แต่เราไปขับ110ดีกว่ามันยกล้อพี่มั่นใจกว่า มันไม่อันนี้มันไม่กล้าโอเคไป อันนี้พี่มั่นใจกว่าว่ะ โคตรแรง ยาวไปครับแบตหมดอ่ะเผื่อมีตรงไหน